สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้นะครับ ผมที่ติดตามให้เกียรติติดตาม ช่องอยู่นะครับ ผมวันนี้ทางแอดก็จะมารีวิวครับ รถไถ kubota รุ่นก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ kubota นะครับ ก็คือตัว สามสองหนึ่งแปด เอส พี หรือว่า สามสองหนึ่งแปด Special นะครับ วันนี้มาพร้อมใบมีดหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวรอบๆนะครับผม ล้อหน้าครับ หน้าขวาครับ ทำสีล้อครับ เปลี่ยนสตัดให้ใหม่นะครับผม ทำสีล้อเปลี่ยนสตัดล้อจากโรงงานนะครับ ยางให้อยู่ ยางหน้าให้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนยางก็เดี๋ยวทางร้าน เปลี่ยนให้ครับ มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยครับ สิ่งที่ร้านเก็บงานก็คือมีลูกหมาก ชุดลูกหมากล้อหน้านะครับ อันนี้ตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยกชุด สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับ แล้วก็ จะต่างจากตัว ธรรมดา สามสอง ธรรมดาก็คือมีสาย เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ แล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ ในการชาร์จมือถือนะครับ ครับ ยางหลังก็เป็นยาง โอตานินะครับผม ก็ให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เหมือนเหมือนกันกับล้อหน้านะครับ ก็คือทำสีล้อให้ใหม่นะครับ เอ่อ เปลี่ยนสตัดให้ใหม่สวยๆครับ พูดง่ายๆคือทำสวย ครับ อ่า พร้อมผานบุกเบิกนะครับ สองสองสาม ซี นะครับ เป็นผานของของรุ่นของเขาเองนะ ตรงรุ่นนะครับผม ข้างหลังก็เปลี่ยนโซ่ข้างให้ใหม่นะครับผม โซ่ข้างครับ โซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชุดแขน กลางแขนลากยังอยู่นะครับ พี ที โอ เนี่ยแทบไม่ได้ใช้นะครับผม เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเขาติดตัวลากมานะครับผม ก็จะทำให้ตัว พี ที โอ มันใช้ไม่ได้ แล้วเขาก็ล็อกไว้ด้วยครับ ก็รถคันนี้เป็นรถประมูลนะครับ ทะเบียนปี ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นรถสองปีนะครับ ล้อหลังซ้าย หลังซ้ายอยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนน็อตสตัดจากโรงงานให้เรียบร้อยครับ สวยๆทำสวยนะครับผม เดิมอาจจะเป็นสีที่ไม่ค่อยสวยครับ ทางร้านก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ก็สตัดสวยๆ เงาเงานะครับ ที่มีเก็บงานจากทางร้านก็คือ ตรงฝาครอบ ฝาครอบเอ่อห้องเกียร์นะครับทำสีให้ใหม่นะครับ แต่สติกเกอร์เดิมครับ อันนี้สี สีจากโรงงานนะครับ มันก็จะสดนิดนึงครับ ล้อหน้าก็อยู่ยางก็อยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ดอกอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เปลี่ยนสตัดล้อให้ใหม่นะครับผม รถคันนี้แน่นอนนะ ชั่วโมงยังน้อยครับ เพราะฉะนั้น เครื่องก็ยัง ห้องเครื่องเดิมๆครับผม เดิมทุกชิ้นครับ ไม่เคยแกะ เพราะว่าชั่วโมงน้อยครับ สีมาร์กสีอะไรยังอยู่นะครับ พวก สี marker ต่างๆครับ ยังอยู่ จะพามาดูต่อไปครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆเดิมๆครับผม สีมาร์กยังอยู่ครับ เครื่องดีแน่นอนครับผม เพราะรถชั่วโมงน้อยครับ สีมาร์กยังอยู่นะครับ โอเคครับผม มาดูชั่วโมงการทำงาน ชั่วโมงหกร้อยหกสิบสองนะครับ ชั่วโมงหกร้อยหกสิบสอง แต่ เอ่อ ตอนที่ได้มาครับสายไมค์มันขาดครับ แอดเพิ่งเปลี่ยนสายไมค์ให้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นชั่วโมงก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณพันนะฮะ ดู ดูจากยางแล้วครับ ดูจากปี เพราะว่ารถคันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสามหรือหกสี่นะครับ เดี๋ยวไปดูไปดูเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้เป็นรถประมูลนะครับผม เอกสารประมูลครบครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ ก็เดี๋ยว รีวิวขับให้ดูครับผม อ่า เดี๋ยวให้คนขับมาทดสอบให้ดูครับ เอาเลย รถมัน ใหม่อยู่แล้วครับผม ชั่วโมงน้อย ก็ถือว่าน่าจะถูกสุดใน ในออนไลน์ใน YouTube หรือว่าในเฟซแล้วนะครับ รถคันนี้ เพราะว่าแอด แอดเอ่อประมูลมาครับ คือไม่ได้เอากำไรอะไรมากมายครับ อยากแบ่งปันเกษตรกรนะครับ อันนี้จากใจจริงเลยครับผม เพราะว่า เอ่อรถ รถรุ่นนี้จะไปดังอยู่ทางโซนหนองม่วง โคกสำโรงพัฒนานิคม สูงเนินอะไรเงี้ยที่ทำไร่ข้าวโพดครับ และแน่นอนว่ารถคันนี้ ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับผม ตอน ตอน ต้นปีแอดก็เคยขายรถรุ่นนี้อยู่ครับ แต่ขายนู่นนะครับ ประมาณสอง สองแสนกว่าบาทไม่มีอุปกรณ์ครับ นี่สวยๆนะครับรถประมูลนะครับ เดิมๆ ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ อยากได้ รถเดิมๆครับ ไม่ต้องซื้อแพงครับรถดีไม่ต้องซื้อแพงครับ ยินดีไปส่งให้นะครับผมทาง ลพบุรีหรือว่าทางโซน โคลงโคราชนะครับผม ก็ จัดส่งให้ครับผม ถ้าเกิดสนใจมาดูได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแค่นี้ครับ